สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลิน สารบันเทิง วงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนมาอัปเดตนะครับหมอลำใจเกินร้อย เมื่อวันก่อนแอดมินได้นั่งฟังนะครับ บอสบอยไลฟ์นะครับแล้วก็พูดถึงแนวทางการทำวงของหมอลำใจเกินร้อยนะครับแอดมินก็นั่งฟังอยู่หลายๆประเด็นเหมือนกันนะครับแต่ก็ ชอบในประเด็นที่บอสบอยนะครับมองถึง แนวทางนะครับการทำงานและก็การรับงานแล้วก็ในเรื่องของราคาที่บอสบอยพยายามที่จะไม่ให้สูงเกินไป ด้วยเหตุผลที่ว่าถ้าสูงเกินไปเนี่ยบางครั้งผลกระทบมันอาจจะตามมาทีหลังนะครับแล้วก็การทำวงต่างๆนะครับการบริหารจัดการก็เป็นอะไรที่น่าคิดนะครับดังนั้นอยากจะให้ทุกคนนะครับลองมาฟังว่านี่คือแนวคิดของผู้บริหารหมอลำใจเกินร้อยของบอสบอยนะครับที่จะบริหารองค์กรไปในทิศทางใดก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับในวงการหมอลำที่ช่วงนี้บอกเลยก็ fever ใครๆก็ตั้งวงนะครับแต่บอกเลยว่าการตั้งวงตั้งคณะนี่ นะครับอาจจะง่ายแต่จะให้อยู่รอดอาจจะยากนะครับเหมือนกันในภายภาคหน้าดังนั้น มันไม่ง่ายมันไม่ยากนะครับแต่ก็ต้องระวังยิ่งสิ่งหนึ่งนั่นก็คือถ้า ราคามันอัพสูงขึ้นนะครับแล้วเศรษฐกิจไม่ดี นะครับผลที่ตามมานั้นก็คืองานว่าจ้างนะครับเพราะว่า หมอลำเนี่ยก็อยู่ได้ด้วยการว่าจ้างของเจ้าภาพนะครับส่วนตัวศิลปินนะครับบางครั้งก็ ทิปหน้าเวทีอะไรต่างๆถ้าเศรษฐกิจไม่ดีนะครับมีผลกระทบอย่างแน่นอนนะครับ
การเฮ็ดวงหมอลำของผมเนี่ย อันดับแรกเลย ผมต้องประเมินตัวเองก่อนว่าผมมี power มีคุณค่ามากน้อย เพียงใดที่จะตั้งราคาค่าจ้างวงให้กับตัวเอง อันนี้คือตั้งต้นเลย จุดตั้งต้นข้อแรกที่จะต้องคิดก็คือเรา มีมูลค่า มีค่า หรือ มี power แค่ไหน ผมอย่างเช่นตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยผมตั้งให้ตัวเองราคา สามแสน บาท สามแสน บาทต่อคืน เราจะ กำหนดรายจ่าย ก็คือมันจะเกิน สามแสน บาทไม่ได้ เพราะว่ามันจะขาดทุน ฉะนั้นเขาก็ต้องมาจัดการข้างหลัง ในในในบ้านเราเนี่ยรายจ่ายเราเนี่ยต้อง กำหนด ต้องวางงบไว้ว่ามันจะต้องต้องจำกัดงบไว้ว่า ค่าใช้จ่ายทั้งหมดมันจะอยู่ที่ เท่าไหร่ นะฮะอ่าอย่างผมผมกำหนดค่าใช้จ่ายเลย ต่อคืนนี่ห้ามเกินสามแสนสองเพราะเรารับงานอยู่ที่เอ้ยห้ามเกินสองแสนสองเพราะเรารับงานอยู่ที่ สามแสน สิใดๆก็ตามแต่ห้ามให้งบประมาณในการใส่จ่ายต่อคืนอีกห้ามเกินสองแสนสองหมื่นเป็นอันขาด นะฮะแต่อาจจะมีบวกลบอ่ามีมีห้ามเกินก็คือจะมีบางวันอาจจะได้จ่ายน้อยนะเรื่องการเดินทางที่มันบ่ไกลมากกันสิกะ สิได้จ่ายบ่ถึงสองแสนสองก็ก็คือเราเหลืออยู่ที่ประมาณแปดหมื่นนะแปดหมื่นเราก็มาหยอดกระปุกหยอดกระปุกแล้วก็มาใช้ในช่วงนี้แหละช่วง ปิดวงที่เราจะต้องมาตัดชุดใหม่ทั้งหมดนะครับมาซ่อมบำรุงมาจ่ายภาษีมา ค่าเสื่อมต่างๆฉากแสงสีเสียงที่เราจะอัปเดตใหม่ ก็คือเฮาสมมุติว่าเหลืองานละแปดหมื่นหนึ่งร้อยงานก็แปดล้าน ใช่ไหมครับ สองร้อยงานก็ สิบหกล้าน เออ อันนี้คือตัวเลขที่ที่ผมแบบ อันนี้แต่ว่าพอมาทำจริงๆแล้วมันมันกับบ่ได้ปานนั้นอันนี้คือเป็นประมาณการ ซึ่งเราก็จะนำมาใช้ในช่วงนี้แหละช่วงที่พัฒนาวง คันเจ้าแบบบ่เบิงเจ้าของไปตั้งราคาเออค่าใช้จ่ายค่าตัวให้คนนั้นคนนี้เยอะหลายๆเขาเป็นบ่ พอไปรับงานจริงๆอ่ะไปตั้งราคาให้ตัวเองสามสามแสนสามแสนห้าแต่คนไม่จ้างเจ้าบ่มีงานให้ลูกน้องลูกน้องบ่อยู่นำเด้ครับ ลูกน้องไม่อยู่ด้วยนะถ้าไม่มีงานให้เขาบอกเลย แล้วทีนี้การที่บอกว่าไปสร้างต้นทุนให้กับตัวเองอ่า แล้วไปรับงานขาดทุนนี่มันเป็นไปไม่ได้สักวันหนึ่งเจ้าก็ต้องรู้สึกว่าเจ้าเมื่อยแล้วเจ้าก็สิขอลดค่าตัวลูกน้อง พอลดค่าตัวลูกน้องปุ๊บนี่ เขาผิดหวังแล้วมันเหมือนเราให้ความหวังเขาแต่เราทำไม่ได้ตามคำพูดลูกน้องเขาก็จะไม่อยู่กับเราเขาก็ขาดความเชื่อมั่นความศรัทธา เขาก็ถอยเขาก็ไปอยู่กับเขาแล้วมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย เราก็ทำในสิ่งที่มันเป็นไปได้จริงๆในในกลางๆแบบสายกลางที่มัน เป็นไปได้จริงๆนะเพราะว่าเฮ็ดหมอลำนี่เฮ็ดคนเฮ็ดบ่ได้ก็ถูกเลยเด้ครับ เฮ็ดบ่ได้ก็เหมือนไทยเหมือนหน้าเลยเด้ ผมเนี่ย เฮ็ดวงมาสิบปีเนาะ ปีที่หนึ่งก็มีงานเลยทุกคนแล้วผมก็เป็นคนเปิดตำนาน เจนใหม่ที่มาตั้งวงเป็นของตัวเองผมเป็นคนแรก แล้วก็คนจะมองว่าประสบความสำเร็จทั้งๆที่จริงๆผมไม่ไม่ได้เหลือเงินเลย ปีที่ห้าปีที่หกผมยังมีหนี้สะสมอีกตั้งยี่สิบล้านนะ ทุกคน นั่นแหละแต่สิ่งที่ได้ก็คือได้ของได้ชื่อเสียงได้ความแข็งแรงของความความศรัทธาของความเชื่อมั่นคนของคนผู้ชมของเจ้าภาพนี่แหละครับ เพราะเราก็กู้มาทุกปีเพื่อที่จะมาเหตุผลงานให้มันมาตรฐานขึ้นในแต่ละปีแต่ละปีแต่ละปีมันบ่ได้ง่ายเด้ครับมันทำไม่ได้ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นพี่น้องก็บ่ต้องไปตกใจดอก อืมเพราะสุดท้ายแล้วทุกอย่างมันต้องอยู่ในความพอดีและเป็นเป็นธรรมชาตินะธรรมชาติจะจัดสรรทุกอย่างให้มันลงโต production เดี๋ยวนี้ถ้าใครมีเงินมันทำได้หมดแหละมันเท่าถึงมันมันเท่าเทียมกันหมดแล้วสมัยก่อนนี้ช่างทำฉาก มันไม่ได้มีโซเชียลเนาะ การที่จะไปสอดแสวงหาพอเราได้คนที่มาทำให้เราก็จะหวงนะ ให้ทำแค่วงของเรา เอ่อ แล้วทีเนี้ยพอในยุคโซเชียลมันว่าทุกคนอยากมีงานทำอ่ะ ช่างทำฉากเขาก็อยากมีผลงานอยากไปสร้างงานที่อื่นเพื่อที่จะหนึ่งแหละก็ได้มีโอกาสสร้างผลงานสองก็มีรายได้เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับก็รับทำให้ทุกวง เวทีก็เหมือนกันหรืออื่นๆก็เหมือนกันองค์ประกอบของวงหมอลำเนี่ย นั่นมันก็หมายความว่ามันติดต่อกันง่ายมันก็รู้แหละว่าใครทำให้วงนั้นวงนี้มันมันสวยงานใครดีทุกวงก็พุ่งไปหาคนนั้นหมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นด้านอะไรต่างๆด้านงานชุดงานอะไร มันก็หมายความว่าทุกคนมีเงินคือมันทำได้หมดเลย สิ่งที่มันจะขายอีหลีที่จะมาวัดกันจริงๆคือ แรงดึงดูดที่จะให้คนจ้างที่มันจะต้องต่างจากคนอื่น อันนี้มันเท่าเทียมกันเหมือนแล้วพวกระบบ production ฉากแสงสีเสียงหรือ ชุดการแสดงไฮโดรลิกต่างๆเนี่ยมันเท่าเทียมกันมันเข้าถึงหมดทุกวงแล้ว แต่สิ่งที่มาสิมาวัดกันคือคุณภาพของบุคลากร บุคลากรในวงจะต้องมีคุณภาพจะต้องย้ำอยู่เสมอว่าตอนนี้สิ่งที่มันจะต้องมาวัดกับกับวงอื่นที่เราจะต้องเป็นจุดเด่นให้เจ้าภาพได้เลือกเรานี่คือโตของบุคลากร มันต้องตั้งต้นไว้ในใจแบบนี้ทุกคนที่อยู่ในวง ถ้าถามมามัน ไม่ใช่การแข่งขันอันนี้คือโลกสวยนะมันต้องแข่ง ถ้าบ่แข่งมันสิโดดเด่นมันสิให้คนมาเลือกเฮาติแม่นบ่ล่ะครับเราก็ต้องดีพอต้อง คนเหนื่อยเพิ่นก็จังสิตัดสินใจจ้างเฮาตัวเลือกมากมายแม่นบ่ล่ะ แต่สุดท้ายแล้วกว่ามันสิ success เนาะกว่ามันสิสำเร็จกว่ามันสิสมบูรณ์เนี่ยมันมันก็ไม่ได้มีอะไรสมบูรณ์แบบทุกอย่างหรอก แต่ว่าดีกว่าเรา คือการสร้างงานน่ะเนาะมันมันมันกัดคงสิดีกว่าอ๋อเรื่องงานยกอย่างนี้ครับทุกคน คือในในตามหลักกฎหมายจริงๆแล้วเนี่ย ขึ้นโดยโดยพื้นฐานนี่คือคือหมอลำเฮาเนี่ยก็จ่ายกันเป็นงานเนาะ ในแต่ละวงก็ใช่ว่าจะมีงานทุกวันเด้ทุกคน วงไหนงานน้อยก็ต้องจ่ายลูกน้องแพง เพราะว่าคันบ่จ่ายลูกน้องแพงลูกน้องกันหนีวงที่งานเยอะเขาอาจจะไม่ได้จ่ายเยอะค่าตัวต่อวันไม่ได้เยอะแต่เขามีงานทุกวันไหมครับ ฉะนั้นคนที่จะไปเป็นหมอลำนี่ก็ต้องเลือกเอานะว่าเจ้าสิเอาอหย่าง นั่นแหละมันมันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่โบราณแล้วครับวงที่เพิ่นงานหน่อยเพิ่นก็ต้องมีเงินค่าโตให้ลูกน้องเพื่อลูกน้องเขาก็สิได้พอกินแล้วเขาสิอยู่เฮ็ดงานให้ แต่วงที่งานหลายเพิ่นก็สิบ่ได้จ่ายหลายนะแต่เพิ่นมีงานให้เฮ็ดทุกมื้อมันก็ต่างกันอยู่แล้ว มันก็อยู่กับเฮาแหละเฮาสิเลือกเอาแบบใด แต่การที่เพิ่นอยู่วงงานจังผมเนี่ยเลือกมาอยู่วงจังไปตอนไปอยู่ระเบียบจ้างหน่อยมันก็ได้โอกาสเออนี่คือจังขันบ่ผมบ่ไปอยู่ระเบียบก็บ่ได้มีมามื้อนี้ ได้งานซุมื้อค่าโตหกเจ็ดร้อยแต่ว่า คนได้เห็นเราทุกวันเราได้เก็บทุกวันได้ทิปได้รางวัลสายตาคนวันละ สามสี่ พันคนได้เห็นเราทุกวันโอกาสที่มันจะเกิดกับเรามันก็จะมากกว่า ก็คือแบบนั้นฮะแต่ของผมก็เลยมาปรับตามกฎหมายว่าไม่มีงานยก ไม่มีงานยกแต่จะเป็นตัวเลขที่มันเหมาะสมเพราะว่ากันมันสูงร่วมแล้วเฉลี่ยแล้วต่อคืนมันสูงเลยมันก็ไม่ได้ ใช่ไหมครับมันสูงเลยมันก็บ่ได้มันก็มันก็จะไปแบกกับเจ้าภาพสมมติว่าค่าใช้จ่ายมันสูงต่อคืนเนี่ยเรา ตอนนี้รายจ่ายเราอ่ะ สามแสนนะเขาสิไปรับงานสามแสนหาสี่แสนมันก็เป็นไปไม่ได้ไผสิมาจ้างเฮาเฮาก็ต้องเบิ่งเจ้าของว่า power เราศักยภาพเราเนี่ยเฮาบ่เป็นคนลงเจ้าของไหมถ้าจะถามว่าบอกว่าให้ผมรับสามแสนห้าสี่แสนตอนนี้มีคนจ้างผมนะแต่ผมไม่ทำเพราะว่ามันเกินตัวผมเกินความเป็นจริง ผมกับประเมินตามความเป็นจริงของผมว่ามันเฮามีมูลค่าส่ำใดถ้าเปรียบเทียบกับวงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผมไม่ได้ขึ้นราคานะผมก็ตั้งราคาที่มันเหมาะสมกับผมบ่แม่นว่าเออผมงานหลายแล้วเลือกงานก็ได้เป็นหยังคือบ่ดีดขึ้นไปโลด สามแสนห้า สี่แสน ใช่มีคนจ้างแต่ผมไม่ทำ ผมบ่เฮ็ด ผมมีจุดยืนของผมอยู่ที่มันพอดีที่มันจะอยู่ในระยะยาวผมไม่ต้องการความเปี้ยงป้างมากมายหรือบ่ได้ต้องการความที่มันอะไรมากมายคือผมต้องการความพอดีแล้วมันอยู่ได้ยาวยั่งยืน นะครับ
ชัดเจนนะครับกับประเด็นการบริหารของบอสบอยในหลายๆเรื่องราวทั้งงานยกนะครับ
มันบ่ได้มีผู้ใด ใครดอกทุกคนมาเฮ็ดงานเนี่ยเขาโอเคได้อย่างอย่างผมเคยไปทำ
ก็ปรับออกนะครับแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ทุกคน
เขา คือผม
รับได้
จะทำแบบไหนก็ได้คือในพื้นฐานคือผมเป็นคนระเบียบ
นะครับส่วนการแข่งขันสิ่งที่สำคัญที่บอสบอยพูดถึงนั้นก็คือใน
นะครับโดยในพื้นฐานคือผมเป็นคนระเบียบไหมแต่ว่าปีหน้าก็คือเราปรับไม่มีงานยกแต่
เรื่องของบุคลากร อันนี้ชัดเจนนะครับเพราะว่า production ต่างๆแสงสีเสียง
มันจะเป็นตัวเลขที่เหมาะสม นะครับ
ทุกคน
เป็นตัวเลขที่เหมาะสม
สามารถที่จะทำได้
ก็สวัสดิการอื่นเขากับโค
นะครับเท่าๆกัน
เขาก็ดูแลทุกอย่างอย่าง
สำหรับในตรงจุดนี้แต่สิ่งสำคัญที่ อาจจะไม่เท่ากันนั่นก็คือ
สวยไหมครับน้องตะ อ่าเริ่มความสวยของสอนแล้วนะครับ
ความสามารถของบุคลากร นะครับในแต่ละวงแต่ละคณะ จุดนี้แหละนะครับงานโชว์
โอ้ยมาอยู่เมืองนอก
นะครับโชว์ออกมาบุคลากรทำเต็มที่ไหมอะไรต่างๆตรงจุดนี้ก็ถือว่าเป็นอีกแง่คิดนะครับที่บอสบอยออกมาพูดคุยกับแฟนคลับน่าฟังเลยทีเดียวเลยนะครับ
มาเบาเรื่อง หมอลำ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ตอนนี้ผมอยู่ที่ เยอรมนีนะครับ